ตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ กับงาน Sweet Parade ครับงานนี้ก็จะเป็นงานที่รวบรวม ของหวานมากมายนะครับ เห็นเขาว่ามีถึง 12 ร้านด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าของหวานในงานนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ผมก็เลยมา กินอาหารก่อน ได้มาแล้วครับ 2 ชิ้น ร้านแรก ร้านแรก ไปร้านต่อไป อร่อยมากครับ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่หน้าเมเจอร์ครับ ได้ขนมมาละ2อย่าง หมดตังค์ไปเยอะเลย ขนมแต่ละอย่างไม่ได้ถูกๆอะ เดี๋ยวเอาอย่างแรกก่อนดีกว่า อันนี้วางไว้ก่อน อย่างแรกก็เป็นบราวนี่ครับ ผมซื้อรสมอคค่ามา ชิ้นเบ้อเร่อเลย หน้ากรอบแล้วก็ เนื้อก็นุ่มครับ ยังเคี้ยวไม่หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นขนมไฮไลท์ครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยมันคือขนมไทจิครับหรือขนมที่เป็นรูปปลา นี่เห็นไหมปลา อันนี้เราได้ไส้ไก่หยองมาครับด้วย คนต่อคิวเยอะมาก เนื้อไก่เขาแน่นจริงๆครับ ผมสัมผัสได้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัว อร่อยกับขนมที่ซื้อมาในวันนี้ก่อน เดี๋ยวติดตามกันครับว่าเทปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ